ช้างช้าอยู่นะเร็ว
นี่โรงพักหรือว่าที่เชือดลิงเชือดไก่แล้วทำไมมันร้อนเงี้ย
หรือก็รู้ว่างบบางน้อย
ติดแอร์ติดเออมั้ง
จะติดแล้วแต่แอร์ขัดตลัก
เอาละจ้า เดี๋ยว 3คนเนี่ยไปแยกสอบคนละห้องแล้วกัน
ครับผม อะไรครับเชิญตามสบายเลยครับทางนี้ปล่อยผมเลย
โอเค
ครับขอบคุณครับ
ที่เหลือก็ให้พนักงานสอบแล้วกัน
ไล่
พนักงานสอบ
อ่ะ
ว้า
ทำไม
เอ้ยถามจริงจ้า
เรื่องเล็กมึงเหรอ
โรงพักนี่ทำไมมีแต่อะไรตลกตลกทั้งนั้นเลยเนี่ยเลยพนักงานสอบปากคำอ่ะ
มา
ก็ดูลูกตามันดิยังไม่สัมผัสกันเลยแล้วมันจะสอบปากคำใครก็ได้
เดี๋ยวเนี่ยมึงไปเหี้ยอะไรของมึงฮะ กูไปจำอะไรให้มึงมาถึงมึงก็ปากดีเลย ดูสารภาพมึงดิ
อะไรลูก
โอ้ยไอหัวโล้น มึงแต่งเนื้อแต่งตัวมาพูดมาคนไหมแกจะตายหาและแต่งตัวหืดหอบอ่ะ
ฮิปฮอป
แหมแล้วไว้ผมหีปิ๊บมากเลย
ฮิปปี้
กูเนี่ยเกลียดขี้หน้ามึงนะมึงโกนหัวทำไมพ่อมึงตายเหรอ รูปร่างชั่วช้าไม่พอจิตใจยังชั่วช้าอีกทำไมกูไม่ดีตรงไหนตากูเหล่กูไปเหล่ในลูกตามึงไงฮะไอ้บ้าไอ้ลามกไอ้บ้ากาม
เอ้ยเอาละพอแล้วพอแล้ว ด่ามากเดี๋ยวมันก็เฉาตายของให้ปากคำ
โอ้นี่จากถามจริงเหรอเขาโอ๊ยมึงห่างๆกูก็ได้
เสียงไม่ถึง
ผมไปฆ่าพ่อฆ่าแม่มันตายแล้วมันด่าผมขนาดนี้เนี่ย
เขาเรียกแขว่งปากไปหาเสียงเอง
โทษครับ
มันอยู่ของมันลีๆมันแห้งแล้วมันก็ไปเขี่ยให้มันคลุ้ง เอาละไอ้ที่เหลืออยู่ที่นี่เดี๋ยวให้พนักงานที่นี่สม แล้วส่งลือสามของไอ้พุ่งกับไอ้นางเอกพระเอกหนังเอกหนังโป๊อะไรเข้ามาเดี๋ยวตามเข้าไป
ครับห้องไหนครับ
เดี๋ยวบอกที่หลังห้องไหน
คือ
เอาเฮ้ย เหลืออีกแล้วอ่ะ
ครับ
มาทำไมอ่ะ
อ๋อมามอบตัวครับ
หรือทำอะไรทีกอ่ะ
เอาหมูในเล้าเป็ดครับ
โอ้โห
เอาหมูในเล้าเปียก
ระวังนะคุณ
เอาหมูอย่างเดียวอ่ะ
เป็ดด้วยครับ เห็นมันร้องก็สงสารมันเลยจัดให้มันดอก
เล็กขนาดนั้น
โอ้โหมึงนี่เองไอ้พวกยัดเปียกเนี่ย
ตายแล้วทุเรศสิ้นดีนะคุณ
โอ้ว้าวคิดว่าใคร นี่ผู้กำกับมือทองใช่ไหมเนี่ย
ตายแล้วรู้จักผมด้วยเหรอครับ
รู้จัก ผู้กำกับหนังโป๊
จะเอ้ย
โอ้ไอดอลของผมเลยไม่ว่าจะเป็นจอห์นแว่นทาคาชิแสงตะวัน
เอา เธอก็เล่น
โอ้โห
ไอ้หนุ่มผมยาวไอ้ปื๊ดผมฟู
โอ้โห
หรือจะเป็นม้าตาม้าคู่ตาม้าบินแล้วพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้ผมนี่ฉายาเพื่อนๆเรียกผมว่าปืด
โอ้ ปื๊ดบางละจัน
เอ้ยไม่ใช่ปืดบางละมุง
โอ้พี่ขายข้าวหลามด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่นี่ไอแนวพวกฟันฟันดับดับอะไรพี่ไม่ชอบหรอก
เหรอ
ของพี่นี่ที่ดังเกลียวกราวแล้วก็ลงหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยกำลังเป็นข่าวเกลียวเลยตอนนี้ ดอกทองสีส้ม
อุ้ยเขามีแต่ดอกส้มสีทอง
ไอ้น้องไปเลียนแบบมาทำไมเล่านี่นางเอกของผมตัวจริง
โอ้นี่เล่นตัวดอกทองเหรอ
ได้ดอกส้ม
อ๋อดอกส้ม
ล่าสุดที่กำลังทำอยู่
อ่า
70 กว่าล้าน
เรื่องอะไรครับพี่
น้ำตาลแพง
เขามีแต่น้ำตาลแดง
ว่าโถนี่เราคู่แข่งกันน้ำตาลแพงก็สอบเดียวถ่ายทั้งเรื่องมึงถามกูอะไรเยอะแยะเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย
ถามว่าผมเป็นใคร ผมไม่อยากจะเล่า
กูก็ไม่อยากฟัง
โอ้ย
อ้าวไม่ต้องรู้เรื่องกันพอดี
ก็นั่นน่ะสิเล่าสักนิดที่คุณ
ฟังซะหน่อยที่ ผมนี่นะผมจะบอกให้พี่ฟัง
ผมเส้นไหนวะ
ผมเส้นที่งอกนี่ไง
งอกทั้งหัว
ทั่วท่าน้ำนนท์นี่นะไม่มีใครที่จะไม่รู้จักผม
ไอ้ย
โอ้พี่เป็นนักเลงคุมอยู่นั่นเหรอ
พี่โยนทุเรียนอยู่ที่นั่น
ทุยโอ้ยเวนนักเลงโยนทุเรียนไม่น่าหน้าอย่างกับหนามทุเรียนเนี่ย แล้วมึงมาวุ่นวายอะไรพวกกูเนี่ย
โอ้ยผมมาติดคุกครับ
ห่างๆมาหน่อยไว้ใจไม่ได้ทีเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันจบได้ทุกวินาทีเลยบ้ากาม
โอ้อย่างคุณเนี่ยคุณเนี่ยตัวบ้ากามคุณเนี่ย
ผมภูมิกับ
คุณเห็นผู้หญิงไม่ได้
ทำไม
ผมเนี่ยไม่เห็นแต่ว่าผมได้ด้วย
เหรอ
เอ้ยเรามาทำไมล่ะหมอมงเอามาทำไม
โอ้ที่นี่ผมมาบ่อยครับ มันไม่มีหมอนน่ะพวกเลือดพวกไรอะไรเข้าหูรำคาญเอาเสื่อมาด้วยหลังคันหลังแล้วเจ้านายครับ
อ่ะวางนี่
มื้อเย็นผมขอเป็นข้าวผัดปูแล้วก็กาแฟคาปูชิโน่
โอ้แดกคาปูชิโน่
เฮียกูยังแดกโอเลี้ยงเลยมึงอะแค่โอยกก็รู้แล้ว
เจ้านายรบกวนอีกสักเรื่องครับ
อะไรอีกอะเรื่องมากเลย
มีมือถือไหมครับ
มีทำไม
จะโทรหาเฮียกงนิดนึงครับ
โอ้เด็กเฮียกง
เฮียกรม
ครับ
กรมไหนอะ
กรมราชทัณฑ์ครับ
อ๋อถ้ากรมราชทัณฑ์มึงไม่ต้องโทรหรอกมึงได้ไปแน่เดี๋ยวกูติดต่อให้กูซีกลาง
ครับ
ครับผม
บอกทะเลาะกันยังไป
ครับ
อยู่ทำไมอะ
ผมไปห้องนู้น
ใช่
ครับผมอ่ะ
ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวให้พนักงานหญิงที่นี่สอบสวนเองนะ
อีควายแน่เลย หมวดครับ
ไม่ใช่
สารวัตร
ไม่ใช่
ผู้กอง
บอกว่าไม่ใช่ไง
ร้อยเวร
ไม่ใช่
แล้วนี่คุณเป็นใครกันแน่เนี่ย
เป็นแค่จ่าเอง
เป็นจ่า โถ่เอ้ยเกรงใจอยู่ตั้งนานผมนี่ผู้กำกับ
สวัสดีครับผู้กำกับ
ผู้กำกับภาพยนตร์
เฮ้ย ตอนนี้ก็ผู้กำกับสนไหน
เดี๋ยวพาผมมาทำไมครับที่นี่
อ้าวให้คุณเข้าไปในห้องสอบสวน
ห้องสอบสวน ผมเนี่ย
ถั่วต้ม
สามคนเข้ามาในห้อง
หรือของเลี้ยว
ไม่เอาจ่าผมกลัวผี
หรือน่ากลัวกว่าผีในที่นี้ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าหรือแล้ว เข้าไปน่ากลัวกว่านั้นเขาจะเข้าไหมเนี่ย
ไม่เอา
บอกให้เข้าไง
ไม่เข้า
เฮ้ยเดี๋ยว
เอายิงดิ ยิงดิทำไมไม่ยิงอ่ะนี่ถามจริงไงทำไมต้องพกปืนตลอดเลยเพราะอะไร
มีปืนแล้วทำให้ใจถึงไงถ้ามีปืนไม่สู้คง
ละ
เขาว่ามีปืนกระบอกหนึ่งมีเพื่องร้อยคง
ละ วางไหมแล้วถอดต่อยกันไหม
ท้าใคร
ท้ามึงเนี่ย
หรือท้าใคร
ท้ามึงเนี่ย
เดี๋ยวจะเก็บไว้พิจารณาสู้คงเมื่อไหร่แล้วจะโทรมาบอกกองอื่นเข้าไปเลย จะเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปทั้งน้ำตา
กลัว
ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่ามึงแล้วเข้าไป
ไปเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่เข้าไปก่อนนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ถ้าทางอะไรระวังเป็นห่วง นี่ถ้าเป็นสัวเถานะมึงไง
โอ้ยพอแล้วกูไม่ไปแล้ว
เอ้ย ส่งลือพระเอกนางเอกใช่ไหม เดี๋ยวตามว่ามา
ตามไปเหรอครับ
ก็ตามไปสิหรืออยากจะอยู่กับมัน
ห้องนี้ได้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมึงกระโดดมันเข้าหลังบ้างหรอก
หนูเป็นแค่เด็กเสิร์ฟน้ำเองอะค่ะ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่นะเมื่อกี้เห็นฉีกทุเรียนเด็กเสิร์ฟเลยนะไปไปไปไม่ต้องพูดมากเฮ้ยเหนื่อยว่ะไม่ใช่มาทำคดีเรื่องอย่างเดียวแล้วนี่มีหลายคดีจะต้องทำ